นี่เสนอเมนู ไข่ยางมะตูม โดยแม็คโคร คนโก้อีกเช่นเคย ตามสูตรมันบอกว่าต้องจากนาทีก็
หกนาทีครับ
ต้มน้ำเดือดหกนาที
ครับ
เสร็จแล้วเอามา
ผมมานอกน้ำเย็นครับ
นอกน้ำเย็น นอกจากนาทีน้ำเย็น
แล้วแต่ครับ
โอ้ ว่าแต่ได้นอก
งานครับ
จากนาทีก็ได้ เบิ่ง
เคยประสบความสำเร็จจักเทื่อ
เบิ่งเด้อพี่น้องไข่ยางบักตูมพระเอก เอ็ม วี ข่อยสิเป็นทรงใดบุแหล้ว มีไข่เป็ดกับไข่ไก่ ตอนนี้ นอกน้ำเย็นเรียบร้อย
มันเป็นยางหมดเลย
มันสิเป็นยางบักตูมหรือมันสิเป็นยางบักตอยก็บ่รู้จักแล้ว
ผมว่านี่เป็นยางใส่ครับ
รุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องรุ่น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  เป็นไดเนาะพระเอกข่อยนี่เนาะ
คืออยู่ดีเหรอครับ
แกะ แกะออกมามันคือ ทรงบุลุยบุลุยอยู่ล่ะ แม่นสิเป็นอยู่ติล่ะพี่น้อง
อืม
ใส่กับมาม่านี่คือคือ ห้วยห้วยห้วย
ฮอดฮอดบ่สุก
คือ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  หกนาทีเอามานอกน้ำเย็น คันบ่นอกนี่คือมันสิอันเป็นไข่สุกไปเลยเนาะ
สีแดงครับ
คันเฮาเอาออกมา เบิ่งดูล่ะ ไม่เป็น จอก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 คืออยู่เด้ โอ้เป็นอีหลีอะ
เป็นครับ
เออเข้าท่าเว้ย ห้วยห้วยเอาไปใส่เด้อพี่น้องเด้อ ต้ม <coughs> ต้มน้ำเดือดเลยหกนาที
ครับ
หกนาทีเสร็จ พอตากออกปุ๊บนี่ต้องนอกน้ำแข็งทันทีเลย ไข่เป็ดประสบความสำเร็จเบิ่งไข่ไก่บัดเนี่ย
นี่ครับ
ฮะ คือบ่
นี่คือครับ
เฮ้ยคือเป็นบุยลุยคืออยู่ล่ะ
คืออยู่ครับ
คันคันสิเป็นนี่เปลือกข้างนอกมันสินิ่มๆจังหน่อยน่ะ
ใช่ครับ
นิ่มๆ เว้ยคือเว้ยคือเว้ย
อยากบอกอยู่
อยากบอกยุ่นแล้ว รุ่นรุ่นรุ่น คันเป็นนี่ห้วยสิพาไปต้มไข่หน้าโรงงานน้ำตาล ไข่ ยางมะตูม
ผมจะปะนี้ครับ
หน่วยละสิบบาท เบิ่ง มันเฮ็ดยากเด้ ต้องคนเฮ็ดเป็นเนี่ยโอ้ ว้าวเฮ็ดเป็นไว้เฮ็ดเป็นไว้
เป็นไหนครับ
ของแท้ของแท้ของแท้พูดอ่ะ โอ้ได้การแล้วหัวหน้า
ได้การครับ
ใส่มาม่าใส่มาม่ามาเนี่ย ฮะ เป็นโอ้โสดเด้นี่คุณนี่ เป็นตาหาเมียให้อยู่ดอกข่อยอะ
ต้มไข่เป็นแล้วนะครับ
ต้มไข่ยางบักตูมเป็นล่ะ เดี๋ยวสิไปขอเมียให้ เด้อ
ครับ
มักเป็นไปผู้สาว
มักว่าท่านเป็นครับ
มักบ่ทันเป็นบ่
บอกผู้สาวแจ้งเอารถครับ
ผู้สาวมาแต่งเอาเด้อต้มไข่ยางบักตูมก็เป็น เฮ้ย ส่งคือ ว่าเป็นสุนวยเลยตัวนี้ เป็นสุนวยเป็นสุนวย บ่แม่นฟุกเด้พี่น้อง เดี๋ยวสิว่าฟุกมันบ่แม่นเด้ หกนาทีเด้อหกนาทีเสร็จ ตักขึ้นมานอกน้ำแข็งทันทีเลย ห้ามเอามาพักไว้ คันพักไว้อุณหภูมิห้องจังซี่มันบ่เป็น ต้องนอกน้ำแข็งเท่านั้น เพีย โอ
ครับว่ารู้ครับ
้ เข้าท่าไว้ล่ะ โอ้มันมีสูตรจังซี่บ่
งานครับ
พี่ก็ว่าอยู่เฮ็ด มันคือบ่เป็นซะดอก มันบ่ได้เอามานอกน้ำแข็งบัดใดอะ เพีย เบิ่งสีเป็นตาอันนั้น เป็นตาแซ่บขนาด บ่หักได้ไปซื้อในห้างเด้นี่คันเฮ็ดเป็นปานนี้ เบิ่งหน่วยนี้เบิ่งหน่วยนี้ เนี่ย พาเบิ่งเปียง เนี่ย โอ้เป็นสุนวยว่ะ เอาท่าเว้ย
ตาปันเดีย
ท่าปานเลียวะ
มันใครเปลี่ยนด้วยมันนี่เปลี่ยนมา
เบิ่งไข่เป็ดหน่วยต่อไป คันได้นอกแล้วบ่มีพลาดนะ
ว้าย
คันบ่นอกกันทั้งสิพลาด
จะสิเรียกหมอขอไป
เจ๊ติงเจ้าเฮ็ดเป็นบ่ไข่ยางบักตูมอ่ะ
บ่
นี่ว่าอยากได้สูตรบ่ไปเบิ่งคลิปเด้อ เดี๋ยวสิปล่อยคลิปให้เบิ่ง
เดี๋ยวต้อง
เช้านี่
อันใดก็กดไลค์กดแชร์ดีกว่า
ก็ได้ให้เสื้อก็ได้ก็แช่ให้เสื้อ
กดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ใบบักกูด
เออ
บักนาวพร้อมเด้อเจ๊
เป็นเบิดล่ะผู้ได้กินยังนี่ส่งมาให้เบิด กดลงไป
ติ เบิ่งสู่คลิปติเจ๊
แม่น
โอ้คือดีแท้เดี๋ยวสิซื้อ เอ็ม ร้อยมาสู่กินดอก มื้อแลงอ่ะขวดหนึง กดไลค์ดีปานน่ะ โอ้บัดใดเป็น เอฟ ซี ผมอยู่ตัวนี้เจ๊ติง
เจ้าอยู่หม้องใดก็กดได้เบิด
ติ
ใส่ขวดใส่ขวดเห็นเบิดล่ะ
อืม
แม่นบ่
แม่น
ไปเชียงใหม่ก็เห็นติ
แม่นอยู่เชียงใหม่เจ้าก็ส่งมาข้อยก็เห็นเบิด
ติโอ้เฮ็ดเป็นตัวละเนาะโอ้คือดีแท้เจ๊
ยัง
เป็นไหนครับ
ติง เอฟ ซี โอ้ อันนี้ยางบักตูมสีเหลือง
เอ้า
ใครเป็ดแบบมันน่ะ
ไข่เป็ดอ่ะ
มีก็ ใครขึ้นเที่ยวบ่ได้พอ
นั่นละ
เนี่ยยางบักตูมมาเจ๊ติง ที่เขาเห็นในห้าง แมคโครเฮ็ดเป็นแล้ว เขาเฮ็ดไปขายหน้าโรงงานบ่เจ๊ติง หน้าโรงงานน้ำตาลน่ะ หน่วยละสิบบาทก็ได้เด้อล่ะ
เอา
เขาซื้อกินอยู่เด้หน่วยละสิบบาทอ่ะ
อืม ใส่ซอสพร้อมนะครับ
มันเฮ็ดยากเนาะ ใส่ซอสใส่ อิหยังก็หอมเจียว
อืมผม
กระเทียมเจียว
ผมคือปอกอะไรเนาะ
บันนี้ละห้างมันนี่ค่ะ
โอ้เขาสิบ่รู้สูตรเฮาบ่บัดเนี่ย
บ่เป็นหยังครับ
เอาเป็นยัง
บ่หยังแบ่งกันขายเนาะ
นั่นครับ
แบ่งกันขายแบ่งกันขายเอา
ไม่ขายเก่าละ
ขายมือละ สองร้อยใบนี่ก็พอ ใบละสิบบาทก็ จักพันวะสองพัน มือละสองพันก็เอาละอาชีพไหมพี่น้องไปเฮ็ดกันเบิ่ง
ผม
เป็นอาชีพหลักได้ผู้เนี้ยนี่ เปลี่ยนบ่เนาะหน่วยนี่
เห็นครับ
โอ้ เป็นสุหน่วย
อยากบอกอยู่
ประสบความสำเร็จ มาเด้อผู้ใดสิมาเป็นลูกไผ่อะ
เออ
ต้มไข่ยางตูมไปแล้ว
ต้มไข่ยางบักตูมเป็น
นี่พวกเป็นอะไรกันอยู่ว่าจังไหนแล้วเนาะเตี้ย
ใส่ไข่บัดเนี่ย เอ้ยใส่มาม่าซั่นหรอก
เอาลงพ่อ ต้มมันยังไม่มีน้ำหัว
พูดดิ มาม่าเฮา
เฮ็ดมาขนาดนี้ว่าต้มมาม่าไม่มีน้ำ
หม้อนึงเต็มๆ โอ้สัวกินเบิดนี่
คือบ่เฮ็ดล่ะ
ไข่ใส่เจ้าบัดนี่พี่
อยากบอกอยู่ครับ
ก็อยากบอกอยู่ เนี่ย ไข่สองหน่วย
นี่มีของความเสือ
นี่เรียบร้อย ไปชิมมึงก่อน มันน่ะ เจาะไข่แดง นี่
เออได้เจาะไข่แดงฮะ
เนี่ย
เจาะไข่แดงเนี่ยค่อยอ่ะ ธรรมดาบ่ เดี๋ยวค่อยปีนกล้องกัน
โทรมาในร้านนี้วะ
สุดยอดเวลกูดไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง ปุ่นเจติงกับซิมคือกันเด้อ เอาละ
ยิ้มต้มเนี่ย
บ๊ายบายสวัสดีครับ